เลยนะครับฟรีนะครับแจกฟรีทุกตัวนะครับแจกกันฟรีทุกตัวเลยนะครับสนใจสอบถามกันได้นะครับ
แป๊กพุทธิพรจีวิพันธ์พงศ์สมาชิกโครงการคนหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลือแมวจรมาเป็นเวลานานแมวทุกตัวที่แป๊กพามาหาเจ้าของก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเพื่อที่จะได้เป็นภาระแก่คนที่มารับแมวไปเลี้ยงน้อยที่สุด
แป๊กค่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเข้ามาทำงานกับกลุ่มนี้ได้ยังไง
อ๋อพอดีไปเจอที่เข้าพันทิปอะค่ะแล้วไปเห็นว่าเขามีโครงการหาบ้านให้แมวแล้วแถวบ้านมีแมวจรเยอะก็เลยไปเก็บมาหาบ้าน
เหรอคะโดยปกติแล้วแป๊กเลี้ยงแมวหรือเปล่าคะ
ค่ะ เลี้ยงค่ะ
เหรอชอบ
ชอบค่ะเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เหรอคะแล้วอยู่กับโครงการนี้มานานแค่ไหนแล้ว
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้วเหรอคะอย่างหน้าที่ของอาสาสมัครแต่ละคนที่เป็นอาสาสมัครในโครงการเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ในโครงการรักแมวแมวจรเนี่ยดูแลแมวจรเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็ต่างคนต่างช่วยกันค่ะสมมติว่าใครอยู่แถบอย่างป้าอยู่แถวประชาอุทิศป้าก็จะไปดูแลแมทแถวประชาอุทิศสมมติว่าถ้าเกิดใครมีถ้าตัวเล็กหน่อยก็คือเก็บมาไว้ได้ก็คือจะหาที่พักไว้ก่อนนะคะถ้าเก็บมาได้คือต้องให้เขาไว้ที่เดิมหรือบางคนเขาก็จะฝากที่ร้านหมอ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะแล้วก็ต่างคนต่างเอามาถ้าเกิดไม่หมดก็คือต้องเอากลับ
อ๋อ
สมมติว่าเอามา10 ตัวเหลือ5ก็ต้องเอากลับไปหาที่เก็บอะค่ะบางตัวก่อนจะเอามาเนี่ยมีพี่น้องคู่หนึ่งยังไม่ทันเอามาหมากัดตายไปแล้วตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาไปปล่อยไว้ที่วัด ค่ะเราก็ต้องดูแต่ถ้าเกิดแมวดูสุขภาพไม่ดีเราก็จะต้องไปหาหมอก่อนดูให้เขาสุขภาพดีก่อน
อ๋อ ค่ะ 2 ปีของแป๊กดูแลแมวมากี่ตัวแล้วคะ
หาบ้านมาน่าจะ นับน่าจะเป็น200 ตัว
200 ตัวแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ซึ่งก็แปลว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับทุกตัวก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราดูแลเองออกเอง
ใช่ค่ะเราต้องออกเองใช่ค่ะ
ทำไมถึงยอมที่จะทำอะไรแบบนี้
ก็สงสารนะคะ ก็บางตัวเราก็ไม่ได้มาเก็บไว้ทั้งหมดค่ะแต่ว่าสักครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้ถ้าเกิดเขาเล็กมากอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันจะมาแบบจิ๋วมากเราก็ต้องเก็บไว้อะค่ะ
ค่ะ
ต้องหาที่เก็บแต่ถ้าบางตัวโตหน่อยแล้วอาจจะมีที่ฝากผมด่วนๆจะไปฝากน้องที่รู้จักกันเลี้ยงบางทีก็ช่วยค่าอาหารเอาบ้างคือเลี้ยงพักก่อนมาหาบ้านนะคะ
อ๋อ
ไม่อยากเป็นแมวจรไม่อยากนอนข้างถนนไม่อยากโดนรถชนไม่อยากโดนทำร้าย
กุ้งกัญญาพรอินงามเป็นอีกคนหนึ่งที่พาแมวมาหาบ้านในวันนี้เธอกำลังสอบถามพูดคุยกับวัยรุ่นชายหญิงคู่หนึ่งที่ต้องการขอรับส้มหวานแมวในอุปการะของเธอไปเลี้ยง
วันนี้มา5 ตัวค่ะ
5 ตัวจากแถวไหนคะ
ใช่ค่ะ เป็นแมวของคุณป้าที่ว่าเขามีฐานะยากจน แต่ว่าเขาสงสารแมวจรจัด และแกก็ช่วยเลี้ยงมาเยอะ
ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าแกฐานะยากจน แล้วก็มีภาระเพิ่มขึ้นเยอะๆ เราก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าแมวเนี่ยคือเขาน่าสงสาร คือมีอาหารกินก็จริง แต่ว่าเขาต้องอยู่ในกรงตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยขอช่วยแบ่งเบาภาระป้าว่าขอให้เขาได้บ้าน ป้าก็โอเคยินดี ป้าก็อยากให้แมวที่แกดูแลอยู่อะค่ะ ได้บ้านที่ดี
ค่ะ
ค่ะ
การขอรับแมวจากโครงการนี้ไปเลี้ยงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก เพราะจะต้องมีการลงทะเบียนประวัติ หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อ รวมถึงข้อมูลที่ตั้งของบ้านหลังที่จะพาแมวไปเลี้ยง พร้อมทั้งความยินยอมที่จะให้สมาชิกหรือผู้อุปการะเดิม สามารถเข้าไปเยี่ยมแมวได้เป็นระยะ
คุณผู้ชมคะหลักเกณฑ์ในการที่จะขอรับแมวไปเลี้ยงเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเจอหน้ากันแล้วก็เอาแมวไปได้เลยนะคะ ที่นี่เนี่ยต้องมีการกรอกประวัติข้อมูล ต้องมีการพูดกัน ต้องมีการซักถามให้มั่นใจก่อนค่ะว่าคนที่จะมารับแมวไปเลี้ยงนั้น มีความพร้อมแล้วก็รักแมวจริง ๆ ค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีคู่หนึ่งนะคะ น้องสองคนนี้ค่ะกำลังกรอกใบประวัติเพื่อที่จะรับแมวไปเลี้ยงไหนถามคู่ที่จะมาขอรับแมวบ้างใครอยากได้คะเนี่ยสองคนนี้ใครเป็นคนอยากได้
อ๋อหนูอะค่ะ
หนูเป็นคนอยากได้ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
กุ๊กไก่กุ๊กไก่สนใจแมวตัวไหนอะเห็นหน้าหรือยัง
เห็นแล้วค่ะเลือกไปแล้ว
เหรอเลือกไปแล้วเรียบร้อย
แล้วก็กำลังกรอกประวัติอยู่แล้วก็ชื่อของน้องแมวอะค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แมวที่เลือกชื่ออะไรคะ
ชื่อส้มหวานค่ะกับอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรยังไม่ทราบเป็นลูกแมวอยู่อะค่ะ
ชื่อ เหรอเห็นหน้าเห็นตากันเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าในใบประวัติเนี่ยเวลากรอกเขาต้องกรอกอะไรยังไงบ้าง อันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ก็จะต้องระบุชื่อเลขที่บัตรประชาชนที่อยู่นะคะ แมวที่รับอุปการะในวันนี้คือน้องส้มหวานแน่ ตรงนี้จำเป็นไหมคะว่าคนที่จะมาขอรับน้องแมวไปเลี้ยงเนี่ยต้องเป็นสมาชิกในพันทิปในหน้าเดียวกันกับเรา
ไม่จำเป็นค่ะ คือคุณไม่จำเป็นต้องมีล็อกอินก็ได้เพียงแต่ว่าอย่างที่เราขอที่อยู่ไว้เนี่ยเราสามารถติดตามไปดูว่าเขาสามารถเติบโตไปถึงไหนแล้ว คือเราสามารถตามไปดูได้ มีที่อยู่ที่ติดต่อได้
ค่ะ
ค่ะ
แปลว่าน้องกุ๊กต้องอนุญาตให้พี่เขากลับไปดูน้องส้มหวานนะเนี่ยใช่ไหม
ปัจจุบันมีที่อยู่นะครับและรับความรักความอบอุ่นนะครับ
พี่กุ้งมีอะไรจะฝาก มีอะไรจะสั่งในฐานะเป็นเจ้าของส้มหวานมีอะไรจะสั่งกับน้องกุ๊กฝากฝัง
ก็ฝากให้น้องดูแลเขาให้ดีๆ มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็เลี้ยงให้อายุยืนยาวค่ะ แล้วก็ขอให้เลี้ยงเขาอย่างมีความสุขค่ะ และจะรับรองว่าจะไม่ผิดหวัง
1,000 กว่าตัว 2,000 ตัวที่ผ่านมาเคยมีปัญหาเรื่องของคนที่เอาไปเลี้ยงแล้วดูแลไม่ดียังไงบ้างพอจะเล่าให้เป็นเคสตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ก็มีบ้างโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณราวๆสัก 5% ที่จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือว่าพอ ตอนรับไปแล้วเนี่ยอยากได้หมายถึงตอนสัมภาษณ์นะคะอยากได้แต่พอรับไปแล้วเอามาคืนเพราะอาจจะเป็นเพราะว่ารูมเมทแพ้ขนแมวอะไรเงี้ยหรือว่ารับไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้เลี้ยงหลังๆเราก็เลยจะพยายามว่าถ้ายังเรียนหนังสืออยู่เราก็จะขอคุยกับผู้ปกครองด้วยว่าผู้ปกครองอนุญาตให้เลี้ยงไหมแล้วก็ใครจะดูแลต่อเพราะเนื่องจากว่าบางทีน้องเขาต้องไปเรียนหนังสือเราก็ไม่อยากให้มีปัญหาว่าเด็กไปเรียนแล้วผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบแมวอะไรเงี้ยก็จะต้องคุยกับผู้ปกครองว่าตกลงคุณอนุญาตให้เด็กรับไปเลี้ยงนะคะเพราะนั้นเราก็ขอที่จะติดตามจากผู้ปกครองถึงเรื่องของการทำหมันทำวัคซีนประจำปีหรือว่าการปรึกษาเรื่องอื่น
น้องแมวเหล่านี้อยากได้บ้านไม่อยากเป็นแมวจรนะครับไม่อยากเป็นแมวจรไม่อยากนอนข้างถนนไม่อยากนะครับวันนี้น้องอ่างเปาก็มาช่วยน้องๆที่เหลืออยู่หาบ้านต่อไปมาร่วมทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับการทำบุญกับสัตว์ที่เจ็บป่วยนะครับตกทุกข์ได้ยากนะครับแต่น้องอ่างเปาครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือน้องอ่างเปานะครับน้องอ่างเปา
อันนี้ไม่แน่ใจว่าแมวหรือเปล่านะคะ
อดีตเคยเป็นแมวจรมาก่อนนะครับเคยอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับปัจจุบัน
ตัวใหญ่มากอ่ะนี่เป็นแมวจรเหรอคะ
ชุมชนแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นชุมชนแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นคอนโดไปเรียบร้อยนะครับน้องอ่างเปาไม่มีบ้านนะครับ
เคยเป็นแมวจรอ๋อ แล้วตอนนี้เป็นแมวของใครคะ
แต่ก่อนนี้น้องอ่างเปาเคยมาหาบ้าน
ของหนูเหรอคะอ๋อ
ที่นี่สถานที่แห่งนี้นะครับแต่ปัจจุบันได้บ้านไปแล้วครับปัจจุบันมีที่อยู่นะครับได้รับความรักความอบอุ่นนะครับ
เลยอ่ะ
ตอนนี้น้องอ่างเปาก็มาช่วยน้องๆด้านหลังหาบ้านกันอีกนะครับ
ช่วยอุ้มให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่ามันใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวพี่ช่วยกวาดพี่ช่วยควักให้
ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับน้องอ่างเปาครับน้องอ่างเปาน่ารักนะครับ น้องอ่างเปาเคยมาแนวจรหาบ้านมาก่อนครับ
โอ้โห
อ่างเปาน่ารักมากๆครับวันนี้น้องอ่างเปานะครับ ก็มาช่วยน้องๆด้านหลังนะหาบ้านนะครับ
หนักกี่กิโลคะ
ท่านใดสนใจจะร่วมรับอุปการะนะครับท่านใดสนใจร่วมรับอุปการะก็ขอเรียนเชิญกันได้เลยนะครับ
6.5 กิโล โอ้โห มันร้อนน้องอั่งเปามันร้อน นี่แน่ มารับไปนานหรือยังคะ
แมวหาบ้านยังแจกฟรีกันอยู่นะครับยัง
กับ 2ปีแล้วค่ะ
เหรอ
แจกฟรีกันอยู่นะครับ
เขาจะมาช่วยที่นี่บ่อยๆช่วยคือน้องบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ว่า
อ๋อ
ถ้าเรารับแมวในเนี้ย อาจจะตอนแรกอาจจะดูไม่ค่อยสวย
ค่ะ
แต่พอเราเลี้ยงดีๆอะค่ะ ก็สวยแบบนี้ได้หน้าตาดีแบบนี้ได้
มีอะไรอยากจะบอกถึงคนทั่วไปอะคะที่บางคนก็เลี้ยงแมวแต่ว่าก็ดูแลเขาไม่ดีหรือว่าคนอื่นๆที่อยากช่วยอยากมาเอาแมวไปเลี้ยงแบบนี้ค่ะ
อยากก็คือก่อนที่จะรับเขาต้องคิดว่าเราต้องพร้อมที่จะดูแลเขาได้ตลอดชีวิตอะค่ะว่า ถ้าสมมติ เรียกว่าอะไรอะถ้าเราดูแลเขาไม่ได้ไม่ดีอะก็อย่ารับไปเลยดีกว่า เพราะว่าปัญหาหามาคือ พอเลี้ยงไปสักพักเกิดอาการไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปปล่อย ซึ่งมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง เราต้องดูตัวเราก่อนว่าเราจะอยู่กับเขาได้ไหมแบบ10 ปี15 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหนักแล้วอ้าว
แล้ว เขาจะมาช่วยบ่อยอะค่ะ
บ้านอยู่แถวไหนคะถึงพาอั่งเปามาช่วยเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆนี้อ๋อค่ะ
อยู่แถวนี้ ใช่ ไกลมากถ้าไกลก็คงพามาไม่ไหวเหมือนกัน
เหลือแมวจรแมวเจ็บนะครับร่วมสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดูแลแมวจรแมวเจ็บนะครับก็ขอ